สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ครูสู้คนครับกลับมาพอกันที่เรากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์มื้อนี้ผมบ่ได้มาน้ำไผครับมากับแม่ผมครับแม่แท้ๆนี่แหละครับผมที่ให้ผมกำเนิดเกิดมานี่แหละครับน้องเบียร์เพิ่นเอาลูกเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ผมกับแม่เพิ่นแม่แม่เพิ่นอยากกินกุ้งแช่น้ำปลาผมก็เลยมาจัดให้เพิ่นมื้อนี้จัดตอนมืดนี่แหละเนาะแม่เนาะ
อืม
ขนาดกินข้าวมาแล้วก็ยังคิดอยากกินอยู่ยายพี่น้องครับ
อา
ก่อนสิไปกินนำกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผมแม่อ่ะแม่
มาเด้อค่ะพี่น้องมากินกุ้งแช่น้ำปลานำกัน
<laughs> เอาพี่น้องครับกินนำกันครับเอาเบิ่งกันนะแม่เอาเอาเลยจิ้มเลยไหมครับนี่กุ้งมา
<laughs> อืม
พี่น้องกุ้งตัวใส่รถื
อ ม
เอาเลยแม่เอาเลยเป็นยังไงเป็นไงแม่
อืม แซ่บหวาน เอามาใส่หำ กุ้ง
ซื้อน้ำข้าวเจ้าครับ
กุ้งเพิ่นคือหวานคือแซ่บแท้
บ่ได้เลี้ยงเองเรียกกุ้ง
อื
ซื้อเอา
ม แซ่บหวาน
วันวันเอาน้ำให้หน่อยวันอืมอืมอีนี้ตัวละแม่
อืม อืม
อ๋อ
แซ่บหวาน อืม อืม
กระเทียมมั้ยเห็นป่ะ
เป็น อืม แซ่บแซ่บ อิหยัง
กระเทียมกับห้องไม้แบบกระเทียม
กระเทียมก็ของตำมี่จ้า แซ่บ
ขายของเป็นด้วยพี่น้องเนาะอืม
อืม
แซ่บไปเลยนะ
แซ่บ แซ่บหำแซ่บ
อืมเอาท่าพี่น้อง แม่แม่กินข้าวแรงกันแม่
เขาแรกเหรอเขาเนี่ยแหละ
หืม เพื่อกินมาแล้ว อยากอีกบ่
อยากอีก
เพชรบ่แม่ อืมดูปากปุ๊บเอง
แซ่บ
แค่อย่างเดียว แล้วพี่น้องครับ ขออนุญาตขาเสือด้วยครับ ย่ายขาอะไรเรียกเสือ <laughs> แล้วพี่น้องครับ เพิ่งอยากกินกันให้เพิ่งกินครับ บ่มียังครับ นั่นแหละเนาะ พ่อแม่เพิ่งอยากกิน
คืออยาก บอกว่าหาไม่ได้กินขนม
น้ำจิ้มนี่ครับของไส้เนี่ยบางปอนโชว์ฝีมือให้
อืม น้ำจิ้มก็แซ่บ
<laughs> หวานเพิ่นว่า โซ่ฝีมือให้อายครับแม่แหล่กินก็ได้เพิ่นว่า
แซ่บ
กินน้ำกันได้ครับพี่น้องครับ อืมรสจัดจ้านเดียว แม่กับสายกินด้วยกันเลยพี่น้อง บ่ถอยด้วยกัน
ผมมากินน้ำลูกไส้แล้วแซ่บพี่น้องเลย
อืม เบิ่งตัวกินบ่ ย่านตัวกินอยู่
อืมแซ่บกว่าแซ่บตัวลูก
<laughs> เขามาว่านัวหัวมวนกันเด้อพี่น้อง เราสองคนหรอก พี่น้องผู้ใดว่า เพิ่นกินแซ่บ คอมเมนต์เข้ามาดูๆครับพาเพิ่นกินน้ำดูๆ เอาแม่เนาะมันเป็นเป็นภาพที่หายากเลยครับ ที่เอาแม่มากินน้ำแบบ อยู่ในช่องแบบนี้คนบ่เฮ็ดช่องอีหลี แม่นบ่แม่ ยามเพิ่นอยู่เฮ็ดให้เพิ่นมีความสุขพี่น้องยามเพิ่นบ่อยู่ไป เฮ็ดให้เพิ่นมีความสุขบ่ได้เด้เนาะแม่เนาะ ถามหาเพิ่นแต่เพิ่นอยู่ไสเด้ <laughs> จับ
แซ่บคัก
กะหล่ำนี่ซอยมันนี่แม่กินได้ด้วยเนี่ย
อืมอืม
อากาศร้อนเบิดมื้อพี่น้อง
ฮ้อนคักอือ อืมแซ่บ
ครับครับ
แซ่บคัก กุ้งหวาน
ไปไปอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวเจ้าคาเดี๋ยวแม่สิแสดงวิธีทำให้นะครับผม ว่างกันนะแม่เนาะ
ว่างก่อน
บ่ว่างใครไหน
เฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนเฮ็ดน้ำ
อืม
เทียมโทนจำมีแซ่บเนาะ
เด็ดเนี่ย เอิ้นตะมีนั่นน่ะ
หืม
เอิ้นตะมีกินน้ำเนี่ย
ตำมีไม่กินกุ้งแช่น้ำปลาน้ำแม่เลยจ้า
กับบิ๊กเนี่ย
ครับบิ๊ก <laughs>
<laughs> ดีใจร้ายหน่อยเนาะ น้องบิ๊กกู้เพจกลับขึ้นมาเลยเริ่มพี่น้องครับดีใจ
ดีใจน้ำลูกไส้ น้ำบิ๊กอยู่
จะมาเป็นถามข่าว
เที่ยวถามตะกาวลูกว่าเป็นยังไงบิ๊กกับตัมมี่มา
<laughs> จากเครียดก็บ่เครียดแล้วล่ะ ผมจนห้องเย่เนาะ พูดได้แล้วจำโทรมา <laughs> ซื้อของมาสิบเอ็ดเนาะ เบียร์เบียร์เบียร์จนน้ำตาคลอเนาะ มันบ่ได้เฮ็ดมายังไงได้พี่น้องมันแม่นบ่แม่
แม่น มันส่วน
ก็สิ
มันส่วนลูกไผ่กับลูกชาย
อืม คือตัวผมหยัง
ก็นี่ล่ะซ่องน่ะ
อืม ส่วนผมกับเบียร์มันยังว่า เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดเด้ ส่องบิ๊กต่ำที่เฮ็ดนั่นน่ะ
อืม ดีใจนำบิ๊กนำ ตำมีพร้อมน่ะ
อืมได้แล้ว กินครับกินครับ
แซ่บหำแซ่บ
เบียร์เพิ่นเอาลูกเด้อครับผม ก็น้องว่าอยู่ ก็เพิ่นกินข้าวเป็นจังหน่อยเพิ่นสิเป็นอิ่มๆ ย้านว่ามากินแล้วเฮ็ดบ่บ่เป็นตาแซ่บให้พี่น้องเบิ่งอีกก็เลย ก็เลยให้ผมหาเมนูถามยายยายว่าอยากกินกุ้งแช่น้ำปลาก็เลยพายายมากิน เฮ็ดให้ยายกินครับ <coughs> ใครอยู่ถือใจเพิ่น อืม เดี๋ยวตัวเดียวได้ไหมล่ะ
เอาไหมลูกเอาไหม
บอกเลยครับเลย เอาไม่รู้ว่าไม่เอาเลยครับ เอาแม่กิน
อืมแซ่บ
เธออยากกินเมี่ยงบ่ ตอนเฮ็ดเมี่ยงให้แม่กินให้แม่
แกงปลามาลูก อืม
ตอนเฮ็ดแซ่บคือหยัง เฮ็ดสิได้กิน โอ้ยคักขนาดพี่น้อง คักคักคักเห็นแม่กินผมได้ผมก็ดีใจเลยพี่น้อง แล้วเอิ้นเพิ่นมากินเพิ่น เขามาเพิ่นก็สิชินแล้วล่ะแม่นบ่แม่ที่แรกอายแม่นบ่ มันเรื่องมันยากนำ
โอ้
บัดนี้พอเพิ่นกินได้ผมยังถูกใจผม
อืม
เบียร์ยังดีใจว่าพี่น้องว่ายายกินว่าชมว่ายายกินแซ่บเพิ่นก็ยิ้มเป้อยิ้มเปื่อยแม่ก็ดีแม่ก็ดีใจ พี่น้อง แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อโควิดมันละมันระบาดหลายแห่งทั่วทุกภาคทั่วทุกจังหวัดทั่วทุกอำเภอล่ะทั่วทุกหมู่บ้านล่ะ ต้องใส่ safety ตัวเองครับผมดูแลตัวเจ้าของเลยครับเด้อพี่น้อง เป็นหยังมาให้ทราบเอากัน อย่าว่าอย่าว่ารังเกียจครับ
จน จนบ่กล้าไปทางไหนแหล้วพี่น้องเอ้ย
รัง รังเกียจโรคได้แต่ว่าอย่ารังเกียจคนที่เกิดมานำกันเกิดเกิดมนุษย์นำกันนะแม่เนาะ
ยาก แม่น
โลกนะรังเกียจได้แต่ว่าคนมนุษย์นำกันนี่อย่ารังเกียจเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจกันและกันพี่น้องให้กำลังใจเพิ่น เพิ่นจึงมีกำลังกำลังแรงใจสู้ต่อต้านกับโรคได้คันผู้ใดเพิ่นติดเป็นโรคเป็นหยังเด้อพี่น้อง ก็ขออวยพรให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะแม่เนาะอวยพรให้เพิ่นเนี่ยแม่ ให้ผู้เฒ่าดีอวยพรดีกว่าครับผมอ่ะ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลาย คุ้มครองพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ
อะไรก็ฝากฝากช่องน้ำพันแม่
อันใดก็ฝากช่อง
<laughs>
ลูกชายเขยอุบลคนกาฬสินธุ์แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นนำแหน่หรือว่าเป็นลูกเป็นหลานลูกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ เอาความแซ่บไว้ซ้ำนี้คลิปหน้า ผมกับยายหรือว่าผมกับน้องจาหรือว่าผมกับน้องเบียร์
แม่น
สิมากินแบบใดให้พี่น้องติดตามด้วยครับพี่น้อง มื้อนี้ผมกับแม่ ผมนี่ขอลาไปก่อนคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ